จะเคลื่อนไหวแล้วไม่ใช่นักร้องขี้เมาโดนลบเพื่อนเชียร์อดีตนักร้องสาวค่ายอโศก จากกรณีเพจเฟซบุ๊กคนลูกทุ่งได้โพสต์ข่าวปมนักร้องขี้เมางงใจโดนอันเฟนหลังโผล่เชียร์อดีตนักร้องสาวค่ายอโศกโดยมีใจความว่าเรื่องลับๆในโลกออนไลน์มีมาให้เมาส์กันไม่ขาดสายครั้งนี้แจ็คพอตตกเป็นของนักร้องขี้เมานางหนึ่งก็สนิทสนมกับอดีตนักร้องสาวค่ายอโศกพร้อมกับเล่าต่อว่าตอนนี้นักร้องขี้เมาถึงกับส่างเมาเพราะหลังจากไปเชียร์อดีตนักร้องสาวค่ายอโศกในโลกโซเชียลเป็นระยะระยะเลยโดนอันเฟนฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนเก่าของอดีตนักร้องสาวค่ายอโศกแบบที่เรียกว่างงใจเพราะที่ผ่านมานักร้องขี้เมาก็สนิทกับทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงแต่ตอนนี้ทั้งคู่เลิกกันไปแล้วนางก็ไม่คิดจะเลือกคบคบได้ทั้งคู่แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้นางถึงกับงงว่าเขาเลิกกันแต่พอไปเชียร์อีกฝ่ายเลยโดนอันเฟนเฉยๆซะงั้นงานนี้ค่ะจ๊ะนงผณีมหาดไทยนักร้องสาวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายเมาถึงกับต้องออกมาคอมเมนต์โต้ข่าวด้วยตนเองว่าอ่านปุ๊บนึกถึงตัวเองเลยจ้าแต่พูดไว้เลยนะไม่ใช่อีจ๊ะไม่ต้องเดามาทางนี้นะกูไม่สนิทกับใครทั้งนั้นฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ